สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล ชาแนลเด้อวันนี้ก็พาเพื่อนๆเพื่อนน้อง มาฉลองงานปีใหม่ที่บ้านหลานหลังซีเกตเนี่ย อ่าบรรยากาศเนี่ย
อะไรเนี่ย
ตุ่มมะยม
อ่าอันนี้พ่อมาจากมาจากโนนตาลนี่พ่อนี้
มาจากตะหนุด
มาจากโนนโนนตาล
ตะโนดตะโนดตะมาจากตะโนด
เอ อนี่
อ่า
พ่อมาก็ใครพ่อมีคู่ยัง
ยังไม่มีคู่กำลังจะหาคู่บอกสิ
หาคู่เด้อหาคู่รีบหาคู่ปีใหม่แล้วนะ ปีใหม่แล้วรีบหาคู่แล้วนะ
เออ
หาเรื่องหาเราเนี่ยหลาย
หาเรื่อง
เดี๋ยวหาแน่นอน
หาแน่นอนใช่ไหม
ไปเร็วๆเขาจองคิวให้แล้ว
จองคิว
คุยกันนี่
จองคิวอะไรกัน
จองคิวหาคู่
หาคู่ใช่ไหม
เห็นมีอะไรฉันเห็นฉันเห็นก็ใครพูดว่า
อ่าบรรยากาศจะเรียก ทำให้กิน
เอ้าหนึ่งข้าวเหนียวแม่
โอ้ยดาวนี่คุยกัน
แม่ครัวทำให้กินแม่ครัว ฮะ
จอง
นางทำอะไรเนี่ยหั่นหมูเนี่ย
จ้า
ย่างนี่ลูก
จ้า
ย่างทำหมูย่างใช่ไหมโอ้นี่อันนี้หลานจะทำหมูย่าง อ่านี่มีของขวัญด้วย อ่ามีของขวัญมีของขวัญด้วยนะมีของขวัญด้วยเด้อมีของขวัญด้วยเนี่ย จับฉลากกันเนี่ย จับฉลากจับฉลาก เราจับฉลากกันเนี่ย อ่านี่ของขวัญ ว่าวันนี้ใครจะฟุกได้ของขวัญใหญ่ชิ้นใหญ่เด้อเนี่ยของขวัญชิ้นใหญ่ก็มีนี่โอ้บรรยากาศเนี่ย อ่าดูบรรยากาศนี่ อ่า นี่บรรยากาศบรรยากาศปีใหม่ อ่าที่บ้านหลานสาวหลังซีเกต อ่าบรรยากาศ อ่าบรรยากาศดีเหลือเกินนะ อ่าเดี๋ยวบรรยากาศเด้อบรรยากาศรอบๆเนี่ย อ่าปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ ที่หลังซีเกตเด้อเนี่ย คืนนี้เขาจะเลี้ยงฉลองกันเนี่ย แต่คงจะอยู่ได้ไม่ดึกหรอก ห่วงน้องๆที่บ้านอีกเดี๋ยวน้องๆจะนั่ง นั่งรออีกอ่ะ เออน้องๆจะนั่งรอ อาจจะชมบรรยากาศเด้อชมบรรยากาศเนี่ย ชมบรรยากาศนะ
จานใครเดินอยู่นี่ห้าบาท
บรรยากาศกำลังจัดโต๊ะกัน มีจับของขวัญด้วยอ่า ดูบรรยากาศกันเนี่ย พาพี่น้องมาดูบรรยากาศ ปีใหม่ที่หลังซีเกต
ได้เรียนด้วย
แม่ครัวเขากำลังทำกับข้าวเนี่ย อันนี้แม่ครัวกำลังทำกับข้าว
มันนอนดีเนาะ
เจ้าเก่าเจ้าประจำ
น้ำแข็ง โอ้
สมัยตั้งแต่ผมขายของ
ตาตุ๋ยตาตุ๋ยเนี่ยน้ำแข็งน้ำแข็งรอดเด้อเนี่ยมาส่งแล้วเนี่ย
แบกอยู่งี้ได้เป็นวัน
อ่า <laughs> อ่าตุ๋ยน้ำแข็งตุ๋ยน้ำแข็ง
ปุ๋ยแบกนี่ได้เป็นวัน
เออ
ก่อนโอเค
อ่าเริ่มเริ่ม
ดูประวัติหนาวเนี่ย
เออ เออ
นะ
เนี่ยดูเอารถไปลึกๆคนอ่ะ
นี่น่าหน่อย
แล้วตุ๋ยไว้ไม่ได้ ยกมาข้างนอกว่า แล้วตุ๋ยไว้ไม่ได้เอาไว้นั่นไม่ได้ละลาย
เออเขามาส่งน้ำแข็ง
เอามันไม่ มันไม่ได้เปิดปูดใช่
ถ้ารู้ประวัติตุ๋ยแล้วจะหนาว
นั่นรู้จะหนาวใช่ไหม
อ่าถ้ารู้ประวัตินะ
อ่า
หนาวว่ะ
ถ้าคนไม่รู้นะ
อ่า
ไม่รู้หรอก ถ้ารู้ประวัติเนี่ยนั่นรถตั้งเอาของไป
เออ
หนาวทั้งวันน่ะ
หนาวหนาวทั้งวันใช่ไหม
มาแล้ว
โอ้โห
เออนั่นก็ได้ครับ
ยายไว้นั่นแหละ
มาไม่หน่อยดอกก็ใส่ออก
เออ
เอาเอานั่นหนุน
อ่าอันนี้มาส่งน้ำแข็งนะน้ำแข็งน้ำแข็งโรด
ก็ได้วิ่งกันลงเสียพักพันหนึ่งเดี๋ยว
เออมันเขาเอาคือกันเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
นั่นไอ้พวกเข็นยางไม่ส่งเขาจะเปิดเปล่าเลยที่ขนาดนั้นนั่น
โอ้มันหลายล้อเนาะ
แล้วเป็นเป็นเป็นรถเลยเนาะ
ไม่
โอ้นี่พอวันครับคุณว่าคุณใส่แล้วโลกของคุณใส่แล้ว
เอาไป
อ๋อวันนี้ลุงเขียวมาจากนนตาลครับขามทะเลสอเอามาฝากน้องตำรวจและน้องน้อยมิสเตอร์ล้านมาซอย
เออซอยจุอันนี้ก็ซอยจุอืม
อืมต้องประชาสัมพันธ์ถึงขนาดนั้นครับขอบคุณครับ
อ่า อันนี้มาจากนนตาลใช่ไหมหมู
ครับมาจากนนตาลครับของแท้ของแท้ครับ
เออ ขอบคุณลุงเขียว
เย็นขอบคุณครับลุงเขียวครับ
ลุงเขียวป้าใจ
ป้าใจ
เออ
ขอบคุณครอบครัวขอให้มีความสุขความเจริญ
ขอบคุณใจความความเจริญเนาะอ่าสวัสดีปีใหม่ด้วยนะจ๊ะ อืม
เออถ้าหน้าก็หลัง
มันก็ต้องอย่างนั้นเองก็คน
มีแม่ครัวด้วยแม่ครัว เราทำกับข้าวนั่นต้ม ตุ๋นขาไก่โอ้ตุ๋นขาไก่ด้วย มีตุ๋นขาไก่ด้วยนี่กำลังหนึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังอ่อนเลยข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังนิ่มเลย อืมข้าวเหนียวยังนิ่มเลยเนี่ย โอ้ บรรยากาศเดี๋ยวดูบรรยากาศด้วยเนี่ย บรรยากาศ วันปีใหม่ เอ่อวันปีใหม่เนี่ย สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเด้อสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน โอ้พี่น้องมาตอนนี้ยี่สิบสามสิบคนแล้วเนี่ย นี่ยังมาไม่หมดนะเนี่ยประมาณสามสิบคนจะมายังไม่หมดเลย
มาอยู่ครับ
เอาพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ งานปีใหม่ฉลองเรื่องฉลองวันปีใหม่กันเด้อเนี่ย เฉพาะพี่น้องกันเนี่ย อ่าพี่น้องกันเนี่ย
ตอนนี้ใจเย็น
บรรยากาศวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ อยู่ที่บ้านหลานนั่นนี่อยู่บ้านหลานหลังซีเกต กำลังทำกับข้าวเลี้ยงกันเนี่ย บรรยากาศในครัวเนี่ย บรรยากาศ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วเด้อตอนนี้หกโมงแล้ว อ่าหกโมงเย็นแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มเริ่ม เริ่มทำกิจกรรมจับฉลาก จับฉลาก จับฉลากแล้วก็ มีกินเลี้ยงกันนิดๆหน่อยๆเด้อนี่ อ่าบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตก ที่หลังซีเกตบ้านหลานสาวเนาะ ดูบรรยากาศบรรยากาศนะนะ อ่าเนี่ยแล้วกระท่อมน้อย แม่ครัวเขากำลังทำกับข้าวกันนั่น บรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกเด้อพี่น้องเนี่ย อ่าเด็กน้อยก็วิ่งเล่นกันนั่น ย่อมก่อนย่อมก่อนอืมไม่ต้องย่อมหรอกแบบนี้ดีแล้วแหละเออ อ่าเดี๋ยวบรรยากาศเด้อพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นๆเนาะ ก็รอกินเลี้ยงกัน ไปพี่น้องๆแบบกินแบบเงียบๆไม่ต้องกระทึกคึกโครมเนาะ ในเขตในเขตชุมชนด้วย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนี่ย แม่ครัวเขากำลังทำกับข้าวกัน แม่ครัวทำกับข้าวกัน วันนี้กับบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกเนาะ อ่าบางคนเขาก็กิน อืมบางคนก็ทำกินแล้วก็มีบางคนก็อิ่มแล้วก็มีเนาะ บางคนอิ่มแล้วเขาก็นั่ง บางคนยังไม่กินก็มีคนที่กินแล้วก็มีบางคนอิ่มแล้วก็มีอืม อย่างเสียรานเนี่ยก็จะกินอิ่มเลยนะเนี่ยเสียรานเนี่ย
โอ้ยยังไม่กินน้องก็เอาไว้ให้พี่น้อง
อ่ะเอาไว้ <laughs>
รู้ละ